We will never lose ทั้งเพลงร้องได้อยู่ท่อนเดียว สวัสดีทุกคนนะครับซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ลูน่า สโนว์เธอผู้มากความสามารถเป็นได้ทั้งซูเปอร์ฮีโร่ไอดอลเคป๊อป mage เลนกลาง เออ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ละครน่ารักมากเลยอะ ลูน่า สโนว์ นี่ไหนนี่ไหนไหนมีใครแอบตรงนี้ไหม จ๊ะเอ๋อ๋อไม่มี ตรงนี้ล่ะ จ๊ะเอ๋ไม่มีใครเลย จากที่ลองเล่นมาหลายเกมนะครับ ก็รู้สึกว่าลูน่า สโนว์เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นค่อนข้างไม่ยากนะฮะ ก็สกิล สกิลแรกก็จะรวบใช่ไหม สกิลสองก็แช่แข็งได้ถ้าโดนนะ ก็ถ้าให้แม่นยำหน่อยก็สกิลสองก่อนให้โดนแล้วเขาแข็งแล้วเราก็ค่อยสกิลหนึ่งให้โดนเขาก็จะแม่นยำกว่านะฮะ นี่ เพื่อให้ passive นี่แช่แข็งนี้แต่ว่าสกิลหนึ่งไม่มี เพราะว่าเธอมี passive ในการเก็บสัญลักษณ์รูปหิมะนะ ก็จะทำให้ตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ระเบิดสัญลักษณ์ด้วย อุ้ยใครออกคลิกซิลเวอร์ตกใจ โอเคมาแล้ว อู้มาแล้วมาแล้ว นี่แน่ อุ้ยไม่แข็งด้วยอ่ะ อุ้ยเร็วเกิน เร็วเกิน มี ulti เลย ulti ulti แล้วหนี ulti แล้วหนี ulti ของเอ่อลูน่า สโนว์นี่ก็จะเด้งเลือดได้หน่อยด้วยนะ ตอนที่แบบกดแบบจังหวะที่กดปุ๊บจะมีเลือดเพิ่มมานิดนึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มี skill เลย ไม่มี skill เลยกลับมาก่อน กลับมาก่อน มาขายบิงซูค่ะแม่ค้าบิงซูค่ะ เอาบิงซูไหมคะ บิงซูสตรอเบอรี่ บิงซูช็อกโกแลต มีปะวะ บิงซูถั่วแดง โอเค เอ้ย เอาเงินมา อย่า อย่า ขอเงิน อย่า ดูก็รู้ว่าเป็นคนงกเงินมาก มาเร็ว มาช่วยเคลียร์ creep พอจะเอาเงิน ดูก็รู้ว่าเป็นคนโลภ นี่เนี่ย creep ต้องการเอาเงินมา เอาเงินมา อ่ะ ให้ตัวหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว แม่ค้าบิงซูมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยอย่า อย่า อย่า อย่ายิง แม่ค้าบิงซู นี่เนี่ย แข็งแล้ว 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 เมื่อกี้แข็งแล้ว โอเค ต้นเกมเรายังไม่ค่อยแรงแล้วก็สร้างจังหวะให้เพื่อนไปก่อนนะฮะ ด้วยการแบบแช่แข็งอย่างนี้ไงเนี่ย เห็นไหม แช่แข็งเพื่อสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ โอ้ยไม่ถึง เราค่อยๆเก็บเงินหาของก่อนยังไม่แรง ก็สร้างจังหวะให้เพื่อนไปก่อน โอ้โหมีโล่มากันป้อมอีกแตกสิโอเค อย่าเออห่วงแต่คีฟไม่ได้ห่วงป้อมเลย เอาแล้วตีป้อมแล้วโอ้ยมีโล่อีก จะแตกไหมเนี่ย โอ้ยนี่หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นี่แน่ นี่แน่เข้าคีบ อ้าวป้อมล่างหายไปเมื่อไหร่เนี่ย เออมีคนตาย เออป้อมแตกแล้วแย่แล้วนี่แข็งแล้วแข็งแล้ว ulti ulti กระโดดรถเต้นวีวิวเนบลูด โอ้ยโอ้ยอุ้ยไม่ได้อะวิกซิเวอร์ไวอะ skill ไม่โดน เอาแล้วเอาแล้วตัวนึงอีกตัวนึงนี่แน่ไม่ถึงด้วย มีเหลืองไหมมีเหลืองไหมแช่แล้วแช่แล้วแช่แล้วเอ้ยโอเค เอาป้อมเลยป้อมเลยที่ป้อมเลย โอ๊ยกระตุกอะ อุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว skill ไม่ค่อยโดนซิเวอร์เร็วอ่ะโอ้ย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 ยิงสิยิงสิโอ้ยโอ้ยพอพอไม่เอาแล้ว แช่แล้วหนีหนีหนีเลือดหมดเลือดหมด โอเคเรามาช่วย ตีคีปแล้วนะนี่เนี่ยเงินเป็นของเรา นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ไปด้วยกันเถอะ เพราะพวกเราคือสามสาว Powerpuff Girl ฉันจะเป็นเอ่อ Buttercup แต่เธอเป็นโอ้ยใหญ่ใหญ่โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ulti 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 โอ้ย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  นี่โอ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวซื้อของก่อน โอ้โอ้โอ้เหนื่อยเหนื่อยกลับมานี่นะกลับมานี่นะกลับกลับมาไม่โดนใครเลยนี่แน่ ไปไหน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 โอเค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 ได้อยู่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 โอเคสวยจ้า โอ้ยตายหมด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 ในคลิปได้ไหมเอ้ยดันป้อมได้ไหม โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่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 แล้วแย่โอเค เอาป้อมเอาป้อมป้อมไม่ได้ป้อมไม่ได้มีคนระเบิดไหนไหนใครระเบิดไหนไหนนี่เหรอนี่เหรอนี่แช่แช่เลยไม่โดนด้วยอุ้ยพิกซิเวอร์มานี่แล้ว อุ้ยหนีแมนชีสแมนชีสจับเหรอแมนชีสจับเพื่อนเราเหรอไม่ระวังหลังเลยนะ อุ้ยอุ้ยฮอกไอยิงใหญ่เลยอ่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้ยระเบิดตูม ยิงเข้าไปอ่ะ ไม่ได้ assist เลย เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนเอาป้อมแล้วเอาป้อมแล้วนี่ยิงป้อมเลยยิงป้อมเลยนี่แหละสามคนแล้วก็แตกแล้ว โอเคอุ้ยแข็งแข็งแข็งนี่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 เป็นระบำมั่งโอ้โอ้ตาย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 ไม่ตายไม่ตาย โอ้โห ขนาดวาร์ปยังมีเพลง มาแล้ว เอ้ย ยายาเออ ขอตัวหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่มี skill เลย หมด skill ใช้คลิปหมดแล้ว เออ ยิงเลยตลอดยิงเอ้ยยา น้ำเก่งทะลุพื้น อ่ะ ไปเร็ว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 ไปแย่ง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 นั่นไงไม่ทันแย่งไม่ทันก็ฆ่าฆ่าฆ่าให้หมดฆ่า ไหนใครได้มงกุฎไปฆ่าโอ้ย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 ไหนไหนใครได้ไปไหนควิกซิลเวอร์หรือเปล่าซิลเวอร์นี่แช่แช่แล้วแช่แล้วแช่โดนด้วยตัวนี้หรือเปล่าแมนชีหรือเปล่า ไหนไหนอีกตัวนึงเออเออ อ้าว ฮอกอายได้เซอร์เธอนี่นะ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยจบบ้านแล้วปะเนี่ยที่บ้านเลยที่บ้านที่บ้าน ที่บ้านที่บ้านที่บ้านสิที่บ้านสิอย่าเพิ่งลุมตีเซอร์เตอร์เราแล้วก็ไปลุมตีกันในป้อมเดี๋ยวก็ตายหรอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายกูจะตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้กลับกลับถอย โอเค warp แล้วอ้าวมีคน warp มาด้วยเราถึงก่อนใช่ไหม ไหน warp มาเลยแช่เลยแช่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 นี่แน่ โอ้บนบนบนโอ้ยบนบนบนถอยถอยมานี่เร็วช่วยเราหน่อยโอ้ยฆ่าเธอก่อนโอเคฆ่าเธอแล้วโอ้ยใจเย็นโอ้ยอย่าโอ้ยแข็งโอ้ยเออเออเออตายเลย อุ้ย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 ไม่โดนใครเลย อุ้ยใจเย็นนะ ulti เข้าไปแล้ว ulti เข้าไปแล้วฮอกอายยิงฟรีอยู่ฮอกอายโอ้ยโอ้ยแข็งแข็งแข็งโอ้ยแย่แล้วโอ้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 หนีแล้ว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  เอาอาดัมยังอยู่อาดัมอาดัมอาดัมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอุ้ยมาช่วยไม่ทันแล้ว เขาต้องมาเอาเซอร์เทอร์แน่เลยอะ ต้องมาต้องมาแน่อะเรารออย่างเงี้ยแหละมาไหม มาดิ มาไหม โอ้ย ไม่ต้องไม่รอแล้ว โอ้เขาเข้าตรงนี้แล้วแล้วตลบหลังแล้วฮอกอายฮอกอายว่าไงฮอกอายฮอกอายว่าไงฮอกอายเออ โอ้ยเจ้าคลิปนี่ก็เยอะจังเลย มากันเต็มไปหมด เพิ่งจะเคลียร์เมื่อกี้มาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้โอ้ระเบิดตุ้ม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 อมตุ้มตุ้มโอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่แล้วแย่แล้วโอ้แย่แล้วยิงใหญ่เลยฮอกอายยิงใหญ่เลยนี่แข็งแข็งแล้วแข็งแล้วแข็งแล้วแข็งโดนแข็งโดน แต่เราจะตายอะทำไงดีอะเนี่ยอุ้ยนี่เหรอนี่เหรอวะไม่ชินจะไปไหนจะไปไหนโอ้ยอู้อู้จะตายจะตาย อู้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 หลบหลบ แล้วเติมเลยก่อนเติมเลยก่อนไม่ไหวไม่ไหว เนี่ยเตาควิกซิเวอร์จะไปไหนแข็งไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวกำลังพยายามแช่อยู่หายตัวแล้วกระโดดไปแล้วกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปไม่ทันเลย โอ้ยโอ้ยแข็งแข็งแข็งเราเนี่ยแข็ง โอ้มีคนเข้าไปแล้วมีคนเข้าไปแล้วคนเข้าไปแล้วนี่เนี่ยฮอกอายเหรอฮอกอายเหรอ อุ้ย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 ตาหลอดใจเย็นนะเดี๋ยวตายนะเออเออเออ อุ้ยอุ้ยเจ้าฮอกอายเจ้าฮอกอายแข็งไปก่อนโดนไหมน่ะอุ้ยจับเหรอจับเพื่อนเราเหรอนี่เนี่ยจับเพื่อนเราเหรอ ไหนไหนเจ้าแมนทีอยู่ไหนจับเพื่อนเราเหรอ นี่เนี่ยตีบ้านเลยนี่เนี่ยฉันตีบ้านเธอแล้วฉันจะตีบ้านเธอนี่เนี่ย โอเคและนี่ก็คือซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ลูน่า สโนว์เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นไม่ยากนะครับถ้าใครชอบก็สามารถซื้อมาเล่นได้เลยนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย